คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง เนื้อหา ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำหรือสนับสนุนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีในการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับกับพบผมอีกแล้วนะครับดาบลอนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับเทคนิคการทบไม้นะครับการเลือกห้องเล่นทบไม้นะครับผม นะครับ วันนี้นะครับเราจะไม่มาดูเรื่องตัวเงินเลยนะครับเราไม่ดูตัวเงินเราดูวิธีการเล่นล้วนๆนะตอนนี้ดาบแทง banker ไปก่อนนะครับ100นะสังเกตกราฟหลักกับ3เขาไพ่เห็นไหม แดงแดงแดง แดงแดงแดง
Banker has 4, player has 0,
เห็นไหม บวกมาแล้วนะ ครับ
banker win.
1ไม้เนาะ วันนี้น่าจะมาเล่นให้ประมาณเล่นให้ดูเป็นประมาณแบบ 3-4 ไม้พอเราเลือกห้องเล่นนะเน้นนับเน้นเลยนะครับเน้นเล่นแบบเน้นๆเลยนะครับ
Place your bet, please.
มั่นใจลงไม่มั่นใจผ่านเล่นแบบเน้นๆไปเลย นะครับเราจะได้รู้ว่าถ้าเราอยากเล่นทบไม้เล่นแบบไหนเล่นยังไง นะครับ <coughs> เล่นแบบไหนเล่นยังไงเนาะ นะครับ สังเกตกราฟกับ3เขาไพ่3เขาไพ่เท่าไหร่น้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงิน
No more bet.
และกราฟสังเกตกราฟหลักเห็นไหมครับ น้ำเงิน3แล้วก็มาแดงแล้วก็เห็นไหม น้ำเงิน3แดงน้ำเงินแดงแล้วก็น้ำเงิน3แดง น้ำเงินแล้วก็ดาบเลยแทงน้ำเงินไปเลย
Banker has 0, player has 3, player win.
เห็นไหมบวกมาอีกแล้วเห็น ไหม นะครับ <coughs> นะครับตาไหนเรามั่นใจเราใส่ไปเลยตาไหนไม่มั่นใจเราผ่าน เราเจอแบบ5 5 4 5 ไม้แทง1 ครั้งก็ได้
Place your bet, please.
จะ10ไม้แทง1ครั้งก็ได้คือเน้นเราเน้นอย่างเดียวครับเน้นเลยนะ เน้นเล่นเลยนะครับไม่มั่นใจก็ผ่านไปผ่านไปดูเขาไพ่ดูกราฟไปเรื่อยๆดูแต่ละห้องเลือกห้องว่า ห้องนี้กราฟเป็นแบบไหนกราฟสวยหรือไม่สวยนะครับผม นะครับแต่ ต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆดาบย้ำเลยนะครับเล่นวิธีนี้ต้องใจเย็นๆนะครับดูกราฟดูเขาไพ่ไปเรื่อยๆนะครับมั่นใจลงไม่มั่นใจผ่านเนาะ
No more bet.
นะครับผม เทคนิคแบบนี้นะ ครับมันเป็นเทคนิคนะ
Banker has 7, player has 3, banker win.
เนี่ยตอนนี้ดาบไม่ มั่นใจดาบก็ผ่านไปผ่านไป หรือไม่ก็เราอยากเราชอบกราฟแบบไหนเราลงก็ได้นะครับมั่นใจกราฟแบบไหนลงมั่นใจตาไหนไม้ไหน ลง
Place your bet, please.
ไม่มั่นใจผ่าน นะครับแล้วเราก็สังเกตกราฟไปเรื่อยสังเกต นะครับดาบอยากให้สังเกตกราฟดูเนาะเห็นไหม ว่ากราฟแบบนี้เขาไพ่แบบนี้มันออกในรูปแบบไหนนะครับ ต้องช่างสังเกตเนาะ นะครับ ดาบย้ำนะครับ ดาบไม่ใช้สูตร บาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับ
No more bet.
ดาบไม่ใช้นะครับ ดาบย้ำเลยว่าไม่ใช้สูตรบาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับผม นะครับสำหรับ บาคาร่าออนไลน์นะครับ
Banker has 0, player has 8, player win.
ผมบาคาร่า ออนไลน์ หรือว่า จะเล่นแบบบาคาร่าทุนน้อยบาคาร่าทุนเยอะ บาคาร่าทุน100ทุน300บาคาร่าทุน 500
Place your bet, please.
ใช้เทคนิคได้เหมือนกันครับ แต่ย้ำนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ มั่นใจเราลงไม่มั่นใจเราผ่านเนาะ นะครับ มั่นใจเราลงไม่มั่นใจเราผ่าน นะครับผมถ้าสมมติถ้าใครชอบแบบไหนก็ลง ไม่ชอบก็ ผ่าน
No more bet.
มั่นใจก็ลงไม่มั่นใจก็ผ่านไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้นะ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้นะครับย้ำเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้นะครับ สำหรับบาคาร่านะครับเขามีให้เราเล่นตลอดนะครับ24 ชั่วโมงเราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้
Banker has 1,
เลย
player has 2, banker win.
นะครับดาบผ่านมา 3-4 ไม้เลยไหม ก็ดูกราฟดูเขาไพ่ไปเรื่อยไม่มั่นใจแล้วก็เปลี่ยนห้อง นะครับ แต่วันนี้มันออกมา เป็นปิงปองเนี่ยกลัวมันจะตัดหรือไม่ตัดเนี่ย
Place your bet, please.
นะครับแต่ถ้าสมมุติเราไม่มั่นใจเราก็เปลี่ยนห้องเลย ได้ดูห้องได้เนี่ยเลือกห้องเนี่ยเลือกห้องได้เลยเนี่ยเห็นไหม เลือกห้องได้เลยแล้วพอเราชอบกราฟแบบไหนแล้วก็ไปห้องนั้น นะครับแล้วก็เล่นนะครับ เนี่ยแสงนะดูห้อง3เนี่ยกราฟสวย นะครับ กราฟสวยเนี่ยมันเป็นแบบ3 1 3 1 3 ตัด1 เห็นไหมล่าสุดมันเป็น3ตัด1เห็นไหม
Place your bet, please.
แล้ว3เข้าไพ่เขาให้อะไรมาเนี่ยครับ เขาให้ แดงแดงน้ำเงินนะครับแต่ดู กราฟก่อนหน้านั้นนะกราฟก่อนหน้านั้นมันเป็นอะไร น้ำเงิน แดง แล้วก็แดง เห็นไหม คือแดง2แทง4น้อยเห็นไหมมันเป็น ออก 4 น้อยเห็นไหม
No more bet.
มันเป็น4น้อยเห็นไหมมันน้ำแดงแดงน้ำเงินนะครับดาบเลยแทงน้ำเงินไป แล้วดูกราฟหลักด้วยเห็นไหม
Banker has 0, player has 7, player win.
เห็นไหมบวกไปแล้ว เห็นไหมบวกเห็นไหม จำได้ไหม ไม้แรก100ไม้2 200นี่คือไม้ที่3เองนะ400นะครับไม้ที่3 400
Place your bet, please.
ไม้ต่อไปเนาะนะครับ เนี่ยครับเรามั่นใจเราใส่ไม่มั่นใจเราผ่านเราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้นะอันนี้คือการเลือกห้องเล่นได้เลยเลือกห้องเล่นเล่นทบไม้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นทุกไม้ห้องเดิมทุกไม้นะครับ ตาที่แทง ตาที่แทง800เห็นไหมดาบจะทบอย่างนี้ไปเรื่อยทบ
No more bet.
ไปเรื่อยๆ นะครับ เราต้องดูกราฟด้วยกราฟกับเขาไปเห็นไหมเห็นไหมบวกมาเห็นไหม
Three eight three pass four banker win.
บวกอีกแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมอย่างเงี้ยครับเราเล่นอย่างเงี้ยครับเราเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอใจเท่าไหร่ก็หยุดนะครับวางแผนดีๆดาบย้ำตลอดว่าเราต้องวางแผนดีๆนะครับ
Place your bet, please.
วางแผนดีๆใจเย็นตั้งเป้าแต่ละวันเนาะนะครับใครอยากได้เทคนิคนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่า อยากได้เข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็แอดไลน์มาเหมือนกันนะครับดาบนำเล่นวันละ2รอบนะครับ สำหรับเทคนิคนะครับดาบมีให้เป็นภาพพร้อมคำบรรยายเลยเนาะหรืออยากได้เว็บที่ชัวร์นะครับ ได้เท่าไหร่ถอนเท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราเจอแค่นี้พอเนอะสวัสดีครับ